รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือตัวพ่อ Sport Mafia กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้คุณต้องดูฮะ ครบเครื่องต้มยำมีเรื่องของแฟชั่นมีเรื่องของเงินมีเรื่องของของแพงและมีประเด็นดราม่าของขวดสีแดง ตอนนี้เต้นกันทั้งบ้านทั้งเมืองกับแอปที่เรียกกันว่า TikTok คนไทยเรียกว่า TikTok แต่นักกีฬาหลายคนเขาบอกว่ามีชื่อเล่นครับ ติงตองฮะ เขาบอกใครก็ตามไปต้งไปเต้นมันทำให้โอ้ยภาพลักษณ์ไม่น่าเชื่อถือแต่ วันนี้จะมาบอกครับ เล่น TikTok ยังไง ให้ดูดีสุขภาพดีมีประโยชน์คนตามเป็นหมื่น และช่วงที่สองครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ ในฟุตบอลยูโรมีซุปตาคนหนึ่งซึ่งตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังเพราะมีคนไปซูมนาฬิกาของเขาเขามีนาฬิการุ่นของตัวเองและวันนี้ มันเป็นไปได้ยังไงครับ มีคนว่ากันว่าสองเรือนนี้ได้ฉายาว่ารถสปอร์ตบนข้อมือคฤหาสน์บนข้อมือสองเรือน มากกว่ายี่สิบล้านบาท เฮ้ยมันสายมันบินได้หรืออย่างไรเดี๋ยววันนี้ช่วงที่สอง In the Middle จะพาไปดู แต่คุณผู้ชมครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งทวีปยุโรปหรือบอลยูโรมันมีประเด็นที่น่าสนใจที่สุด คือประเด็นที่คริสเตียโนโรนัลโดนักกีฬาที่ล่ำที่สุด หยิบขวดโค้ก ออกไปจากโต๊ะแถลงข่าวนำมาสู่คำถามที่ว่าเฮ้ย พี่โดทำถูก หรือทำผิดหลังจากพี่โดทำบางคนก็ยกขึ้นมาดื่มฉะนั้นวันนี้ ผมมีเรื่องที่หลายคนไม่รู้ครับ ว่าน้ำอัดลมเนี่ยคือน้ำที่ ทีมฟุตบอลจำนวนมากสนับสนุนให้นักกีฬาดื่มตอนไปเที่ยวเอ๊ะอ้าวอ้าว มันยังไงอะ แล้วเขาก็พูดอีกครับว่า ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ของนักฟุตบอล คือ เบ้า เรื่องนี้เหมือนแทบทั้งโลกจะเข้าใจผิด ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าโรนัลโดหยิบแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งขวดโคคาโคล่าปุ๊บ หุ้นย่อตัวลงไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เฮียโดมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยหรือ คนที่เล่นหุ้นคนที่ทำธุรกิจจะเข้าใจว่าหุ้นเนี่ย เหมือนหายใจฮะ หายใจมีเข้า แล้วก็ออก หุ้น มีขึ้น แล้วก็มีลง ย้อนไปดูช็อตเด็ดโรนัลโดที่หยิบขวดโค้กวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนกันนะ เราต้องนั่ง time machine ย้อนกลับไป สาม วันก่อนหน้านั้นนะฮะ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนก่อนเกิดเหตุ สาม วัน ช่วงตลาดปิดตอนเย็นเนี่ยราคาหุ้นของโค้กอยู่ที่หุ้นละ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ตลาดปิดนะฮะ เปิดอีกทีวันจันทร์ครับ เปิดตอน เก้าโมงครึ่ง หลังตลาดช่วงเช้าเปิดไป สิบ นาทีเนี่ย ตอน เก้าโมงสี่สิบ ราคาหุ้นก็ย่อตัวลงไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ย่อลงไป สามสิบ บาท หรือว่า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวเลขที่คนด่วนสรุปว่ามันคืออิทธิพลโรนัลโด effect No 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 ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าโรนัลโดหยิบขวดโค้กตอน เก้าโมงสี่สิบสาม ครับ สาม นาทีหลังจากที่ราคาของหุ้นได้ย่อตัวลงไปแล้ว ผู้รู้เรื่องหุ้นสรุปว่าการที่โดจับขวดโค้กมันก็แค่ทำให้คนหันมาสนใจราคาหุ้นของโค้กเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง พี่น้องครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือทุกวันนี้ข่าวยิ่งไวคนนิยมจับแพะชนเมสนาโด ยิ่งไม่กรองไม่วิเคราะห์ ยิ่งเชื่อง่าย แล้วเวลาคุณไปพูดดูไม่ค่อยมีราศีก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยปัญหาของโลกวันนี้คือถ้าเรารีบฟัง รีบเชื่อ รีบพูด ไอ้ข้อมูลที่ผิดเนี่ยเราอาจจะดูเป็นตัวตลก นะครับ คนจะบอกว่าไอ้นี่เนี่ยในหัวมีแต่ข้อมูลขยะก็ได้ คือจริงๆก่อนที่ผมจะลงไปดูตัวเลขเนี่ยนะฮะ ผมฟังตั้งแต่ตอนยังไม่เห็นราคาหุ้น ผมก็ตั้งคำถามแล้วมันไม่น่าเกี่ยวครับ เพราะอะไรครับ หนึ่ง คนที่ถือหุ้นโค้กส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวอเมริกันครับ และคนอเมริกัน เป็นชาติที่ไม่ดูบอลอยู่แล้ว เผลอๆไม่รู้จักด้วยมึง บอลยูโรคืออะไร แต่ในเมื่อเรามาดูราคาหุ้นของโค้กนะครับ ที่เราขึ้นให้ดูเนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลให้กับคนที่เริ่มสนใจนะครับ ก็คือในช่วงที่บ้านเมืองและก็โลกยังต้องสู้กับปัญหาโควิดอยู่เนี่ย การที่หุ้นเนี่ยย่อตัวลงมาไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแรงมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรายได้ของคนส่วนใหญ่กระทบมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยจะย่อตัวลงมา สี่ถึงยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นครับ หุ้นตัวไหนที่แกว่งน้อย คือไม่ลงแบบลงเหว ไม่พุ่งขึ้นไปเหมือนจรวด คือน่าเชื่อถือ และคำเตือนนะครับ ตอนนี้มีคนนิยมเล่นหุ้นกันเยอะมาก จำไว้นะครับ หุ้นตัวไหนที่ว่า โอ้โห กำไรมันสูงจนน่ากลัว อะไรที่ too good to be true ดูดีเกินจริง ไม่มีในโลก พี่น้องครับแน่นอนฮะน้ำเปล่าที่ไม่เย็นไม่ใส่น้ำแข็งคือน้ำที่ดีที่สุดแต่สำหรับผู้จัดการทีมที่อยู่ในโลกของความจริงหลายคนเนี่ยกลับแนะนำให้นักกีฬาดื่มน้ำอัดลมฮะเวลาไปเที่ยวกลางคืนเพราะยังไงก็ดีแล้วก็ปลอดภัยกว่าเหล้าไม่มีเมาและขับอย่างแน่นอนในยุคที่ภราดรศรีชาพันธ์ขึ้นเป็นมือเก้าของโลกด้วยหุ่นที่ดีที่สุดตอนนั้นเนี่ยนะครับได้เสียงชมเยอะแยะมากมายว่าเวลาเที่ยวกลางคืนเนี่ยดื่มแต่น้ำเปล่ากับน้ำอัดลมแล้วก็เคยมีคนวงในเล่าให้ผมฟังว่าผู้จัดการที่ดังที่สุดของทีมระดับท็อปในยุโรปบอกว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของนักกีฬาไม่ใช่น้ำอัดลมครับบุหรี่และก็เหล้าและมีอดีตนักบอลในยุโรปมายืนยันกับผมว่าบางทีมตอนพักครึ่งเนี่ยมีนักบอลโดยเฉพาะพวกเฟรนช์เนี่ยจะอัดบุหรี่กันในห้องน้ำเลยฮะแล้วเมื่อไปถามเหตุผลกับผู้จัดการทีมว่าเฮ้ยยูยอมให้คนเขาบุ๋งบุ๋งกันได้ยังไงคำตอบน่าสนใจมากก็คือถ้าจะให้เลือกระหว่างบุหรี่กับเหล้าไอเลือกบุหรี่เพราะว่านักบอลสูบเข้าไปถึงเวลาปอดพังเป็นมะเร็งตายฮะก็อีกหลายปีซึ่งตอนนั้นมันคงไม่ได้เตะบอลแล้วผมก็ไม่ต้องคุมเขาแล้ว you know ช่างแองแต่เหล้าเนี่ยนะมันกินเมื่อคืนเช้านี้มันวิ่งไม่ได้มันกระทบจบนะจ๊ะ